สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเล่น Elden Ring กันต่อนะครับ โอ้ยฝนตกฝนตก
มึงรู้ใช่ไหมต้องไปไหนต่อเนี่ย มีเก็บรู
รู้นี่ดูแมป นี่เราต้องไปตรงนี้
เอ๊ะไปดูในโบสถ์ก็ได้นะวิน
เออไปดูในโบสถ์ เอ้ยนี่
ลานี่สีอะไรวิน
อันนี้กะโหลกอะไร
ตีดิ กดตีดิ ไม่ใช้ดาบปกติตีทีมึงจะสแปมตีทำเหี้ยอะไร เอาตีไม่โดนเอาตีไม่โดนเอาเก็บไอเทม
ไม่ใช่
กิจทำไมต้องเป็นนักเวทวะ
รูนทองคำ
มึงเดินไปตรงไอ้ต้นไม้ทองนั่นได้ปะ
โบสถ์เอเร
ว้าวเจอพร
แต่พอให้นั่นซานตาคลอสป่ะ แน่นตีเหล็ก เสริมพลังอาวุธ อ๋อนี่ เสริมพลังได้ แล้ว
หินแร่ไม่มีไอ้เหี้ย
หินแร่ไม่มีเว้ย
มึงไม่มีของกิน เอ้ยเดี๋ยวนะมันมีให้เก็บของปะเปลี่ยนคำสั่งดิ
หินแร่อ๋อนี่ไง
นี่ไงได้แหละ แต่มีอันเดียวนะกิจมึงไม่ได้ใช้สองไอ้เหี้ยมึงเสริมไม่ได้อยู่ดี
ไหนคุยกับซานตาคลอสหน่อย เจ้าคือผู้หมอใช่ไหมแล้วก็ ดูท่าทางเจ้าจะไม่ได้มีแผนจู่โจมข้า ข้าชื่อคาเล่เห็นแบบนี้ข้าเป็นพ่อค้านะ อ้าวมีเมนูซื้อขายด้วยเอาเครื่องมือ
คาเล่
กระเป๋าเครื่องมืออะซื้อมาก็ได้มันเอาไว้คราฟของ
วู้
ปลดล็อกระบบคราฟได้
อันนี้เหรอเออ
เป็น Minecraft อะเออปลดล็อกระบบ Minecraft ได้
นี่ซื้อเลย
อีกอันหนึงที่กูซื้อคือไอ้แถวสองอะแถวสองสามอัน
ตัด นี่อ่ะ
เออพวกคู่มือประดิษฐ์อะไรพวกนั้นกูก็ซื้อมันเอาไว้แบบเอาไว้สร้างของได้แต่มึงไม่ต้องซื้อก็ได้ เดี๋ยวมึงให้กลับมาซื้อทีเดียวก็ได้
ตอนนี้มีเงิน 2,000 2,000นี่ไงแล้วก็เขาผู้ที่อุดหนุน
เพราะรูนมันยังน้อยอยู่ อย่าเพิ่งซื้อเลยดูไม่มีประโยชน์หรอกตอนนี้
สร้างไอเทมอ๋อนี่ไง
ไปกิจ ไปหาดันลงกันเดี๋ยวามึงเดินตรงไปออกซ้าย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  ซ้ายอีก ไม่ใช่ทางนั้นซ้าย
ซ้าย
ซ้าย
หัน
นี่กูเห็นคนนี้แล้วอยาก
ซ้ายอีก
ซ้าย
ฆ่า
ไม่ใช่นั่นไม่ใช่นั่น
ซ้าย
ออกซ้าย
ซ้าย
แล้วกูฆ่า
ออกซ้าย
ขวา
มันได้ไหม
ไอ้กิจ
ซ้าย
แล้วกูฆ่ามันได้ไหม
ไปฆ่ามันไป ฆ่าได้กิจอย่าฆ่าฆ่าเลย
ซ้าย ซ้ายขวาซ้าย
ได้
เนี่ยมันดับของด้วย คนดิเฮ้ย มึงไปซ้ายไปกิจเดินซ้ายเดินซ้ายไปลงดันไปลงดัน
เหี้ย
ขอฆ่าตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
มึงไม่ต้องฆ่าทุกคนก็ได้นะ
ไปตีเขาทำไมอะ
ใช่ไหมเขาทำเฮียอะไรผิดกันไม่รู้ไอ้กิจแม่งใจร้ายใจดำโหดเหี้ยมอำมหิตว่ะ
เอ้ยนั่นใครอ่ะ
ลืมเอ้ยอย่าไปฆ่ามันก็ได้กิจ
อ่า
ไอ้เฮียไอ้กิจฆ่าคนงานไอ้สัตว์ล็อกเป้าด้วยกิจไอ้สัตว์ตีใครเนี่ย
ผลงานที่แบบ
ไอ้พวกเฮียนี่มัน
หมดหวังอะไรแต่อยาก
ไอ้พวกเฮียนี่มันไร้ทางสู้อะกิจ
จะมี
มึงดูใช่ไหม
มังกรบินผ่านไหม
เราปล่อยตัวนี้ไปนั่นเราปล่อยตัวนี้ไป
แถวเนี้ยแถว เนี้ยแถวนี้ไม่มี เนี่ยมึงตีคนที่ตีมึงตีคนไร้ทางสู้ไอ้เหี้ยคนที่แม่งมีอาวุธอยู่ในมือมึงก็ไม่ตีมันนะกูไม่รู้มันเหี้ยอะไรแล้วก็ไปเดินตัดหน้ามันเอดีมึงกันตีมันไป
เออไป
ตาบกูมีเวท
อ่าที่กูมีน้ำแข็ง
ถล่มกลุ่มศัตรู
อ๋อโอเวนนี่วะ
ใช่ถ้ามึงฆ่ากลุ่มศัตรูมันจะให้ขวดฟื้นฟูมึงเพิ่มไม่ใช่เพิ่มหรอกก็เพิ่มจนถึงขีดสุด กูไม่รู้จะอธิบายไงแต่นั่นแหละ
อ๋อ
บายกิจ เออ ตรงไป
นี่ไงนี่ไง
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอันนั้นเลย
เฮด
เนี่ยบอกกูจะได้เห็นความบรรลัยของมันแล้วเว้ย
มาริโอ
กูแบบเลย
<laughs>
กูจะไม่ spoil ได้ว่ามีเหี้ยอะไรข้างใน
มา
กินยาเปิด
เปิดแล้ว
อ้าวไม่มีอะไรนี่วะ
ไม่มีไม่มีตอนนี้ไม่มี มีข้างในทีเดียว
อืมแยแมงมุม
สุสานใต้ดินเชิงวายุ
อ่ะ
เรามาดู
มาดูกันดีกว่านะครับว่าจิตจะเคลียร์ดันนี้ได้ในกี่นาที
เฮ้ยไป
อย่าลืมกด Subscribe นะครับ
กระโดดกระโดด
อย่าลืมกดติดตามนะครับบอกนะ
เฮ้ยอันนี้มีกับดักแน่เลย งั้นไปดีกว่า อ้าวเย่เย่เย่
<laughs>
ไอสัตว์ไอสัตว์
ชิโดดเลยด้วย
แบบ โอ้แต่สายเวทเนี่ย
ตายมึงตาย
อย่าโดนมันตีนะกิจมันมีติดเลือดออก
นี่ ลูเดียส
มีอีกตัวหนึ่ง ถ้ามึงตายมันจะกลับมาใหม่นะ
รู้เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่หลบได้
นี่กิ้งหลบมีการกิ้งหลบ กิ้งทำไม
อย่า นี่ ฉันขอรับอาวุธ
เย่
ยากยางไอ้ยางลากไม้ นี่
ยากหลังไหมเปิดไม่ได้กิจ ไปต่อ ไปที่ที่ลึกกว่านี้ดีกว่ากิจ
เหี้ยกูกลัวจะเจอแบบเมื่อกี้
น่ากลัวกิจกูรู้น่ากลัว กูว่ากูบอกเลยมีเยอะกิจ เริ่มหลอนแล้วเริ่มหลอนแล้วกูบอกเลยเริ่มหลอนแล้วตอนเนี้ย
เริ่มหลอนแล้วไอ้เหี้ย
เริ่มแบบเอ้ยมันจะมีวะเฮียมีวะ
ไอตรวจสอบอ๋อนี่ใช้งานได้แล้ว เราไปทางนี้ดีกว่า มีอีกแน่เลย โอ้นั่นไงนั่นไงตัวนี้จริงด้วยเฮ้ยอย่า
ใช้ดาบก็ได้กิจ เออแต่ใช้ดาบไม่น่าดีเท่าไหร่มันตีแน่
เออไป
ไป
โอเคตายแล้วหนึ่งตัวเฮ้ยอย่า มึงอย่าหมุนกล้องสิวะ เราอยู่ไหนโอเคอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
มึงเลื่อนอนาล็อกได้นะกิจเวลามึงกดล็อกมึงเลื่อนอนาล็อกมันจะเปลี่ยนตัวให้มึงอ่ะมึงต้องกด ล็อกสองสามทีติดอะไรอย่างงี้ นี่เขากลัวมอนนะครับแต่เขายังยืนเก็บของ นี่คนคนนี้อะไรครับเนี่ย
ไม่แล้วมันขึ้นมายังไงอ่ะโอ้ยโอ้ยเชี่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 ย ยังไงอ่ะ
อย่าไปสนใจแม่งแล้วขึ้นไปเถอะกิจ
อ๋อ แล้วขึ้นไงอ่ะ
เนี่ยมึงเห็นทางข้างหน้ามึงไหมไปตรงนั้นไง
อ๋อทางนี้นี่โอเคโอเค
ไปทางรู
ไปเดี๋ยวเขาบิดเดี๋ยวเขาบิด
ทีนี้อะไรกิจ
เฮ้ย
อะไรกิจ ดูตรงผนังที่กิจ บนผนัง อีกทีหนึ่ง
โอ้ยเหี้ย
<laughs> นั่นแหละบนผนัง
ตายเฮ้ยเฮ้ย
เออ
กูตายแล้วไปไปดื่มน้ำยาดื่มน้ำยา
ดื่มยาเหอะก่อนที่มึงจะโดนไฟเผาตายถ้าไฟหมดมึงวิ่งไปเลยมันจะมีซอกให้มึงเข้า อีกรอบนึง แต่มึงเห็นซอกไปกิจข้างหน้า มีซอก
เห็นแล้ว
กูใบมึง ไป วิ่งวิ่งกิจกิ้งกิ้งเข้าลอกกิ้งเข้าซอก
โอ้
เรียบร้อยเริ่มใหม่
เอ้า เผาโดนเผาทีเดียวตาย โอ้อะไรเนี่ย
นี่ไงมันก็อยู่นี่แหละ
นี่ไงอยู่นี่โอเคโอเคแจ๋วแจ๋วแจ๋ว โอเค
ผนังกิจ
ได้
นี่เขามีการสอยก่อนวะ เราไฟดับแล้ววิ่งมึงวิ่งทางขวาหน่อยวิ่งเข้าขวา ไฟดับแล้วไปเลย เร็ว
ไป
อียัดเหี้ย
เอ้า
โอ้
เอารอด
ไปอยู่มุมรอดอยู่มุมรอด ดื่มยาก่อนก็ได้กิจเดี๋ยวโดนทีเดียวไอ้กิจข้างหน้าไม่มีข้างหน้าไม่มีข้างหน้าไม่มีอะไรบอกเลย มึงต้องไปทางที่มันมีไฟอ่ะถูกแล้ว
อ๋อทางนี้
กูว่าน่าจะต้องชิดขวานะกิจ
อะไรนะ
ชิดขวาชิดขวามึงเห็นว่ามันมีรูทางขวา
โอเคเห็นได้แล้วเห็นแล้ว ไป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 
กิ้งกิ้งเออ
อ๋อมีปีนเดี๋ยวทางนี้มีอะไรไหม
ไม่มีมีของอ่ะ
กูเห็นมีของ
อยากไปเก็บก็ไป
เออเดี๋ยวไปเก็บเดี๋ยวไปเก็บ
เดี๋ยวตายแน่ มีมอนด้วยนะกิจ เกาะผนังอยู่
เกาะผนังเอเลี่ยนวะ
อยู่ไหนเนี่ย
ข้างหลังอ่ะข้างหลัง ข้างหลังด้านหน้ามึงเห็นปะ ไม่ใช่ข้างตรงนั้นไม่ใช่ตรงนั้นอีกข้างหน้าที่มันเกาะผนังอยู่อ่ะ ลึกแหละลึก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 แหละ
เชี่ยโคตร
เออ
เฮ้ย
เยอะ
กลัว
เหี้ย
โคตรน่ากลัวไอ้เหี้ยอย่างกับจิ้งจกไอ้สัตว์
โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย
กิดตีให้ กิดมึงจะตายมึงยาวนะกิด เราผิดตัวเปล่า
โอ้เปลี่ยนเป็นดาบด้วยวะ เอ้ยอ่ะเอ้ยเอ้ย
กิด มึงเลื่อนตัวล็อกตายเหี้ย
เลือดออก
เจ็บจะดู
เขาจะเอาของไอ้กิดมีตัวเดินตามมาไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
วิ่งวิ่งวิ่งเข้าไฟเลยกิดวิ่งเข้าไฟ
ไอ้สัตว์
มาโดน damage ไฟตายได้
แป๊บแป๊บแป๊บโอ้ยโอ้ย
มึงจะกิ้งไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้โหโอ้จะตาย
มึงตายตอนนี้ rune 3,200มึงตายหมดเลยนะ
เอา
เรียบร้อยหายหมด
ไอ้เหี้ยรูน3,200กู
3,200
ร้อนครับร้อน
ไปวิ่ง อุ้ยเกือบตาย เขาเริ่มมีจังหวะว่ะ เก็บของแล้วก็ออกมากิน เอาแค่ของก็พอแล้วเฮีย
อืม
ตึ๊บผีเสื้อมอดไหม
โอ้ my god
อุ้ยเหี้ยโอ้โหมาเป็นร้อย กิน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปไป
ปีนปีนปีน
เอ้า
ตายไม่เป็นไรกินเก็บ
เหี้ยโดนแทงหลัง
ไม่ มึงเก็บของไปแล้วไอ้กิจทีนี้มึงต้องเข้าไปใหม่แล้ว ไง
ไอ้เหี้ยเสียรูนไอ้
เรามีความ
หน้าตามอนก็เหี้ย
ควาย
ไปปีนี้เลยก็ได้กิจ
นับเขาเซียนนะครับ
โอ้ยไอ้เหี้ยยังอุตส่าห์ออกไปโดนอีกเนาะ
เอ้า
มันไม่มีรูนให้เก็บแล้วกิจเก็บไปมันก็ไม่มีอะไร
ไม่เป็นไร
เขาปีนว่ะเขาปีน
ปีนปีนปีน
เขาปีน มีนะกิจมีนะกูบอกไว้ก่อน
มีอะไร
มีตัวเห็นนะเห็นปะเห็นปะ
เฮ้ย เห็นเฮ้ย
อยู่ข้างๆมึงอะ ซ้าย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
<laughs>
โอ้ย
มึงกดบล็อกจริงๆมึงกดบล็อกได้นะ อย่าเพิ่งลงนะกิจจะลงนะไปต่อไปต่อ ข้างหน้านั้นมีเหี้ยอะไรวะจำไม่ได้ว่ามันมีอะไร ที่แน่มันมีมอนแน่นอน
โอ้โห
กูตายอย่าบึกเลย
ตัวนี้ตาย
กระโดดฟันชับ ดื่มยาเลยนะเผื่อมึงตาย
ยัง
แต่เงยดู
เหลืออีกพอสมควร
ล็อกล็อกล็อก
โอ้ยเชี่ยโดนปลาดื่มมัน
อุ้ย อ่ะทีเนี้ยเหลือไม่เยอะแล้ว ไปกินดูทำได้ดีมัน เออ จะไม่ เออ จะไม่
สวย
แล้วก็มุมขวาตัวหนึ่ง เดี๋ยวมันจะโดดฟันหัวมึงเบียดนี่
นี่ เช็ค อย่างไร
เขามีการเช็คมุม
นี่เป็นไง
นี่สวย
เฮ้ยปรากฏออกมาข้างบนอีกตัว
กดอีซ้ายอีกตัวอะไรเงี้ยโดดฟันหัวตาย
ไม่สามารถอัญเชิญได้ในโหมดเล่นหลายคน
เอ้ยไม่ได้แล้ววะ
แต่โคตร เซ็งเลยเซ็ง
แต่มึงต้องมาเอากระดิ่งอัญเชิญวิญญาณกันตอนนี้มึงยังไม่มี เนี่ยมึงต้องลงไปตรงเนี้ยมันจะมี
กิ้งใส่ไห่แตก
มันมีตัวนะกิจระวัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ยปิงปิงปิง
อ้าว มันตกอ่ะช่างแม่งช่างแม่งกิจไปเปิดประตูดีกว่า
เดี๋ยววิญญาณ
ระวังตกตาม
โอ้ยเชี่ยเฮ้ย
อู
อุ้ย
้
โดนได้ไงอ่ะ
อุ้ยติดไฟติดไฟ
ระเบิดไฟกิจ damage เดวี
โดนได้ไงไปให้มันยิงโดนได้ไงมั่ง
ไปอย่าลงนะอย่าลงนะเพิ่งไปทำสิ่งที่มึงต้องทำก่อน
ดึงคันโยก
สับคันโยก มันมีในเงามือตัวหนึ่งอะกิจข้างซ้าย โดดเข้าใส่วะ
ปิงมึงล็อก
มา
ว่าจะล็อก
ปื๊บ
เออฟาดดิเออ
ปื๊บ
เรียบร้อย
ต้องอัพ damage แล้วว่ามันตีจะตายเหรอ
เออมันต้อง กิจมันต้องอัพเวลอะหรือไม่ก็ไปหาไอ้คาถาที่ดีกว่าเนี้ยเดี๋ยวกูพาไปเก็บคาถาดีๆต้นเกม รู้สึกมันจะเป็นคาถาอุกกาบาตมันจะเพิ่ม damage อุกกาบาต
เราไปฆ่าตัวข้างล่างดีกว่า
บินลงไป อุ้ยแรง อยู่ดีกันแรง
ตัวนึง มีตัวนึง
โอ้ยชิ
กิจมาล้ำ
เฮ้ยเฮ้ยครึ่งหลอดจะตายกิ๊ดที่ทำมา
ใช้เลย อุ้ย
ดื่มแล้ว
ไอ้กิจยาหมดอะไป
<laughs> ดื่มแล้วดื่มแล้ว
นั่งเอายาเหรอเลยนะ
มันดึงเราดึงคันโยกแล้วได้แล้วไป
ไปทาง
ดึงเชิงอะ
ซ้ายไปทางขวา
ฮิวไปฮิว
มึงเข้าไปในนั้น แล้วเดี๋ยวก็ไปสู้บอสละ เย้ในที่สุด เจอบอสสักทีไอสัตว์ ลองชาติอะไรอย่างเงี้ย
มึงเล่นมึงใช้เวลานานขนาดนี้ไหม
กูเล่นรอบเดียว ก็เกือบตายกูเล่นสายนี่ไงกูเล่นสายแบบเลือดเยอะไงมันก็เลยฟันกูทีเดียวไม่ตาย
เฮ้ยอันนี้มีไหมเนี่ย
ไม่มีเฮียมึงหลอนแล้วนี่ห้องบอสแล้วไอ้เฮีย
เข้าไปในม่านอ
เจอบอส
เฮ้ย
นะสุนัขเข้า
สุนัขเฝ้า
สุนัขเข้าสู่สาร
สุสาน ไฟหางติดแล้วกระโดดยิงกระโดดฟันนะชวับชวับชวับเลยอะ
อะไรอ่ะ พัน
เข้าไปใกล้ดิ
เอาไปอันแรก
น่ะมึงเล่นเนี่ยมึงเล่นสายนะมึง
เอ้ย
เฮ้ย
เล่นแบบ
อะไร
ไม่โดนกินไกล
บินไม่ได้ เฮ้ย
เฮ้ย
ขาไม่ขยับเลยอะ ขาเป็นตะคริว
โอ้ยโอ้ยโอเค
อุ้ยเรียบร้อยเฮียครึ่งหลอด
โอเค
ครึ่งหลอด
ดื่มกัน
โอ้โหอุ้ยอุ้ยพยัคฆ์คอยด้วยเป็นนกพิราบ
พยัคฆ์โขมดุกพิลา เนี่ยง่ายเฮียง่ายแล้วมันไม่อึดอะตัวเนี้ย ถ้าดูน่ากลัวเฉยๆมันดูลอยได้แล้ว
โอ้ยชีดโดนได้ไง
ขาไม่ขยับเลยขา
โอ้นี่โอเค
เฮ้ย โอเคโอเคโอเคคือว่าชีนี้ซะเลย
โหซอมบี้มา
โอ้ยเหี้ย ไม่ได้สู้ตัวเหี้ย
เฮ้ยแต่เลือดมันน้อยยังอะ
ใช่ไง เนี่ยมันน้อย น้อยจะตาย
โอ้นี่เป็นไงกูจับทางมันได้แล้ว
นี่กิจเซียน จับทางได้แล้ว
เออเดี๋ยวไปสู้บอสหลักแต่มึงตายแน่
โอ้ โอเคจับทาง
โอ้โห
เอาจับ
ไม่ได้แล้ว
จับทางวิน
ทางได้ จับทางได้แล้ว
ตาย
<laughs> ตายหายเหี้ย
ไอ้
จับทางได้แล้วจับทางได้แล้ว
มึงนี่ก็ล้อกูจังเลยกูจับทางมันได้แล้ว
นี่กิจเซียน
จับทางได้แล้ว เราเอาชีวิตมาทิ้งในดันเฮียนี่เยอะมากกูบอกเลย
อย่างน้อยก็ง่ายกว่าไอ้ผู้พิทักษ์พฤกษาเนี่ย
เออแต่มอนในดันก็ยาก
เฮียอะไรก็เปรียบเทียบกับแม่งหมดแล้วตอนนี้
มอนในดันอะโคตรยากเลยแต่บอสอะโคตรง่ายดันเนี่ย
นั่นดีกูงง
เกียรต้องอย่าติดมุมอ่ะมัน
เออมันต้องไปวิ่งตรงกลางเลย
เนี่ย
เขามีสเต็ป เขาเรียน
อู้
damage แรงอยู่เลย โอ
มันโดนได้
อุ้
้ย
ไง
ยโดนได้ไงวะ
ทางกว้าง มันจะวิ่งมาแล้วก็
เฮ้ยมันยืนเลย
หนีฟันเร็ว
โอ้ยยืนนานไม่ได้ขาเป็นตะคริว
ชึบ
หนีโดด
อ้าวโดน
ว่ามันโดดได้ไงอ่ะ
อ้อมหลังเอาโดน ปิงปิงเซิร์ฟแรก อุ้ยโอ้โหมันฟันตรงๆเลย
โอเคปล่อยไฟแล้ว สบายสบายอย่างนี้สบายแล้ว
เฮ้ยยิงเลยจังหวะนี้จังหวะนี้
นี่ ตีฟรีเนี่ยตีฟรีเลย
ตายนัดเดียว
ร้อย
ไป
อ่า
ล่วงล่วง
ล่วงไอ้เหี้ย รู้สึกเหมือนจะได้เป็น
โอ้โห
enemy failed
ธุลีวิญญาณมั้งเออเนี่ย
ทุลีขุนนางจอมเวทว่ะ
เจ้าหมาโง่แกทำให้ฉันดูแย่
ได้1,300 รูน
นี่มีของอีกมีของอีก
โคตรน่ากลัวเลยกิจมึงดูรากไม้ดิ
แม่ง เฮียมีแต่คนมีแต่กระดูก
โอ้ สมมนุษย์
มีอะไรไหมเนี่ย มีอะไรให้เก็บอีกไหม
ศพทั้งนั้นเลยกิจไม่มีเลยกิจมีแต่เก็บศพกลับบ้านด้วย
มีแกงจืดไหมข้างในอ่ะ
เออไปกลับทางเข้าดีกว่าอย่างนี้
เย้กิจก็ผ่านบอสอีกตัวหนึ่งแล้ว
เย้
เย้2/120เย้
มากลับมาแล้ว
แล้วบอสใหญ่นี่ต่อไปปะ
บอสใหญ่เหรอก็ได้มันก็จะไปตีเลยตอนนี้ก็ได้
แค่บอลเล็กกูขนาดนี้แล้ว
แต่บอสใหญ่ลอย
กูจะไปยิงทำไมวะเนี่ย
บอสใหญ่ก็เออว่ะไปตีบอสใหญ่มาวิน
ฟาร์มของฟาร์มเวลอัพวงอัพเวลกูยังไม่รู้ด้วยซ้ำมันอัพยังไง
เดี๋ยวกูพาไปด้านล่างก็มีดันอยู่จริงๆอ่ะแต่ตกไปตอนนี้มึงตายแน่กิจ
เฮ้ยตัวอะไรวะเนาะยืนอยู่
ไปกิจไฟกับมันไม่กิจ
โอเกอร์เปล่า
โอ้โหตัวโคตรใหญ่เลยสัส
บิ๊กบิ๊กก็ยืนอยู่นู่นเลย
นี่ตัวอะไรตัวนี้
กระลอก
เออ
กิจตกโอเค
เปล่า
อุ้ย
กูบอกว่ากูอยากสู้กับ ogre
กูรู้แต่มานามหมดกิจ
เฮ้ยโอ้โหเอา อู้
ไอ้เหี้ย ลวงแน่โอ้โหเข้าเท่า
คนน่ากลัว
ยามี
โอ้โหนี่วิ่งช้าโอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บรึด
สองหมัดสองต่อไอสัตว์
โอ้มันไม่มีเครื่องในแล้วโอ้
บรึด
อุ้ย
เนี่ยมันจะล่วงเนี่ยมันจะล่วง
อุ้ย อุ้ยจะตายแล้ว
มานาหมดแล้วด้วย
เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยอุ้ยชักดาบ
เหี้ยหยิบดับ
ด่ามาแล้วโอ้โห
<laughs> ตีพื้นทำไม
ไป
ไปกิจ ไปเหลาขามัน พรืด พรืด
เอ้ย
เข้าถึงแล้ว
เฮ้ยเชี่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 ย
ถอยเถอะ
โอ้
อู้
โอ้ครึ่งหลอด
ก็ไม่แรงเท่าไหร่ แต่ยาหมดฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
อุ้ยรอด
เออรอดได้ไงวะ
โอ้ย
เจ้าเอาเวท
โอ้ย
โอ้
กิน
โอ้โอ้ทุ
ฟัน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 
โอ้ทุลักทุเล
โอ้
กิน stamina หมด
ย
โอ้อ้า
ไอ้เหี้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
กลัวเลยนะบอกถ้ามึงชอบดูไอ้กิจตีบอสอ่ะกูแนะนำให้มึงดูไอ้กิจตีบอสหลักเลยไอ้เหี้ย
อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย
โอ้ย
กูไอ้กิจน่าจะกรีดร้องอ่ะเชื่อกูดิ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
โอ้ตีอัดขาฉลาดฉลาดเดินไม่ได้
อันนึง
ถ้าตีอัดขาเยอะๆรู้สึกมันจะล้มด้วยมั้ง
เก็บเงินกันเก็บเงินกัน
ไม่ชัวร์ แต่รู้สึกมันจะล้มได้ กิจ
นี่รอดใต้หวังขา
มานาหมดกิจ
โอ้
โอ้ยเฮียดูไม่โดนได้ไงวะ
โอ้นี่เป็นไงสภาพ
เอ้ยรอดเขากลับมาสู้แล้วอะ
นี่ตีอัดไหล
โอ้ยโดนแทง
ทีเดียวทีเดียว
ทีนี้กิจมันล่วงแล้วกิจตีมัน เย่
เรียบร้อย
ลืมมา1,000
เออ
ไปมาครับกลับไปหาคาเล่กันดีกว่ากิจ
มาเรามาคุยกับคารี่เอ้าคารี่หายไปไหนอะ
เอาคาเล่หายไปไหนวะ What the fuck
ฮะกูไม่ได้ฆ่า
คาเล่ ฮะ
กูไม่ได้ฆ่าคาเล่เอา
แล้ว
คาเล่มันวาร์ปได้
What the fuck เมื่อกี้กูไม่ได้ฆ่าคาเล่
ไอ้เหี้ยคาเล่มันวิ่งออกมาเมื่อกี้มันแบบวิ่ง
อัพเวลไงนะ
ไม่ใช่ตรงคาเล่ไอ้สัตว์ กูหมายถึงว่าเดินต่อไปเรื่อยๆ ของก็ยังไม่มีมึงเดินต่อไปก่อน
กิจมีเวทที่บินได้ไหม
คือกิจมึงมีทางออกกิจไม่จำเป็นต้องกระโดดก็ได้เดินไม่ใช่ทางนั้นเดินไปทางที่มึงฆ่าคนเมื่อกี้
อ้าว
มึงจะกระโดดกลับเข้าไปทำไมกิจ
อ้าว
กระโดดไปถ้ามึงจะกระโดดออกทำไมกิจไอ้เหี้ยมึงก็ทนอยู่อย่างเงี้ยไอ้สัตว์
My Defeated Boss Collection.